สวัสดีครับ พบกับเรื่อยเปื่อย Channel เหมือนเดิมนะครับ ไปเล่นกับควายน้อย ควายน้อยเกิดใหม่ EP 4 EP 5 นี่แหละ จำไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผม มาดูพัฒนาการของควายครับ นี่มันอยู่นี่ <laughs> นอนอย่างเดียวแล้ว จะลุกแล้วนี่ อ่าน จ้า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวถ้ามีขาตั้งกล้อง จะได้เห็นตอนมันหยอกผม <laughs> เอ้ย เอ้ย โตไวๆ นะ แม่มัน เลีย สวัสดีครับทุกคนครับ ผมเพิ่งเกิดครับ ผมเพิ่งเกิดครับ <laughs> ผมเพิ่งเกิดครับ ยังไม่ตั้งชื่อเลย ช่วยกันตั้งชื่อด้วยนะครับ คนดูทุกท่าน ชื่ออะไรดี ไอ้แสบ เอ้ย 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 ควายเล่นน้ำครับ มุดน้ำ ขึ้นมาละ เฮ้ย เดินตาม เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีกล้อง สวัสดี ครับ ควายน้อยออกใหม่ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มีคนมาตามดามคิวบ่
บ่ครับ เอ้ย เอ้ย
โอ้ย ของปลอม ไป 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 ทำก่อนเนี่ย กินหญ้าเด้อ
อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เอ้ย ยังไม่ให้ไป ยังไม่ให้ไป เอ้ย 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 ตีลังกาละ ควายมดแดงนะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผม เรื่อยเปื่อยแชนแนล เร็วๆ มาบอกก็ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ